สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับที่ 21 นะครับ 21 เดือน 8 นะครับ 2564 วันนี้เราจะพามา ประกอบตัวนี้ครับ กระบะ เรียกกระบะลอยของ ยี่ห้อของ CCHAND นะครับ ใส่กับแชสซี TF2 นะครับ ของเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ใส่ตัวเหล็กตีนไก่นี่นะฮะ มีมาให้เป็นแผ่น แล้วก็น็อต ไฟ ยึดยางอะไหล่ บังโคลนนะครับ ก็เรียบร้อย ก็น็อตยิบมากนะครับ จิ๋วๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีคู่มือการประกอบด้วยแต่ว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเดี๋ยว ลองประกอบแล้วเดี๋ยวพามาดูเป็น ช่วงๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมา ติดฝาถังไอ้ฝาข้างหลังก่อนนะครับ ก็คือฝานี้ก็ออกมาจากตรงนี้นี่แล้วก็แกะออกมาเลย แล้วก็ตัดไอ้ตัวแผ่นอันนี้ แผ่นอันนี้มันจะมีพลาสติกแรปไว้สองด้านนะครับ ก็คือ แรปด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัดไปเอ๊ะทำไมดึงไม่ออกเพราะว่ามันจะติดตัวสติกเกอร์เป็นพลาสติกใสๆด้านหลังนะครับ นี่แล้วก็น็อตแล้วก็แยกเลย ตัวผู้ตัวเมียเขามีมาให้แบบนี้นะครับ แยกไว้ก่อนเวลาจะใช้จะได้ใช้ง่าย แล้วก็อันนี้เพิ่งได้ของเล่นใหม่มานะครับ ก็เป็นไขควงขนาดเล็กนะครับ ของเสี่ยวมี่นะครับ นี่ก็จะทำให้งานง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ก็อันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ แล้วก็ วางนี้ก็รูเขาเจาะมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งเสียบเข้าไปเลยนี่ พอมันโผล่มาปุ๊บ แล้วก็เอานี้ แล้วก็กดเลยครับปื๊ด นี่ เรียบร้อยเข้าเสร็จ หมูมากนะครับนี้มีของเล่นใหม่ก็ มีกำลังใจให้ประกอบนะครับ นี่เป็นมันก็จะสวยงามนะครับ เป็นเหล็กตีนไก่ แบบนี้นะครับ มีทั้งหมด8รูนะครับ สวยงามเดี๋ยวจะ ทยอยนี่มันก็จะมีน็อตตัวเมียมาให้ข้างหลัง เดี๋ยวเราพอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไขให้มันแน่นอีกทีนะครับ พอ ตอนนี้เราจะมา ใส่แผ่นอันนี้นะครับ แผ่นตรงนี้ ก็คือตัวนี้ วิธีใช้ก็คือเครื่องมือก็คือหลักๆก็คือคัตเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้มันจะมีติ่ง คือเขาตัดมาหมดแล้วแหละครับตัดมาหมดแล้วแต่ว่ามันจะมีติ่งเกาะนิดนึง ไว้ยึดแผ่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปเบาๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบุบแต่ถ้าเกิดบุบเราก็จะตอกได้เพราะมันเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ นี่ ก็ค่อยๆกด จึ๊กนิดเดียวนะฮะ มันมีเป็นช่วงๆนะก็เล็งดู เบาๆนี่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอ แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาลอกเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ พอเรา เจาะไอ้ตัวที่มันยึดติดไว้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ลอกตัวพลาสติกเลยครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ดึงออกมา ค่อยๆดึงมา ปึ๊บอันนี้คือด้านหน้านะครับ เสร็จ หลังจากนั้นก็มาดึงด้านหลังต่อนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึงไม่ออก ด้านหลัง เขา แรปมาดีมากเลยนะครับอุ้ย ค่อยๆดึงนะเพราะว่าด้านหลังนี่จะแน่นกว่าด้านหน้านะครับ ค่อยดึงไปไม่ต้องรีบ มันจะได้ไม่ยับนะครับ ปึ๊บมาหลุด ก็ มันก็จะหลุดมาอย่างนี้ นี่ก็มีติ่งอยู่นิดนึงแล้วก็ ทำการตัดนะครับนิดเดียวกดลงไปนิดเดียวนะครับ ค่อยกดไป หลุด มันจะมีบุบนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราก็เคาะได้นะครับว่ามันเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ใช้เก็บไว้ทำอย่างอื่นนะเสร็จแล้วก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มา วางวันนี้ แล้วก็ยึดน็อตนะเกือบสวยแล้วครับ นี้ก็ วางตรงนี้ เดี๋ยวทำต่อไปนะครับ สวยงาม ตอนนี้เราก็ติดแผ่นใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดตรงนี้เสร็จไปแล้ว อันหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยที่มันเป็นสันอย่างเงี้ย มันก็ เขาก็พับไว้เป็นแนว แล้วนะฮะแต่ว่ามองอย่างนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่มันอยู่ข้างหลังนี่ครับ เขาเป็นรอยพับแล้วเราแค่ วางแล้วก็ ดูรูให้ตรงแล้วก็เดี๋ยวก็พับ ตามไป ประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับ เมื่อกี้เราก็ถอดอันนี้ถอดได้นะครับ ถอดออกได้ เมื่อกี้ต้องถอดออกเพราะว่า ใส่น็อตตรงนี้มันใส่ยากนะฮะข้างหลัง ก็ น็อตเล็กขนาด M1 นะครับ M1 ก็ ใช้ไขควงไฟฟ้าก็ช่วยได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวทำตรงนี้ต่อแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาดูต่อเดี๋ยวจะติดกันชนติดไฟเรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีไฟท้ายนะครับ แล้วก็บังโคลนยางแบบนิ่มได้เลยครับ บางๆ งานเนียนมากนะครับ อันนี้เป็นที่ยึดยางอะไหล่ครับ ด้านหลัง แล้วก็มีไฟครับนี่ ไฟส่องหลัง อันนี้เลน เหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ติดกาวนะครับ ก็สวยงามนะครับ ใส่กับบอดี้ ใส่แชสซี TF2 นะครับ ก็งานเนียนนะครับ CCHAND ทุกรูเป๊ะหมดเลยครับ ก็เหลือ spare เป็น น็อตตัวเมียของ M1 มา 2 ตัวนะครับ กระเด็นตกหายไปอีก 2 ตัว ก็สวยงามนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืม ติดตามนะครับเว็บไซต์เรานะครับ RC Scale Thailand แล้วก็ Facebook RC Scale Thailand IG ก็ RC Scale Thailand นะครับ เว็บไซต์ก็กำลังลงสินค้าแล้วก็แปลอยู่นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันแล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม YouTube ด้วยนะครับ Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ